อุ้ย
จานทุ่มเลย
เบิดประมาณกลางแม่เฮ็ดหยังมันยังเงานี่เด้ปลาเฮา
ต้มปลาแดก
ต้มปลาแดกแล้วแล้วคือบ่ยกไปข้างนอกมันแจงๆไหม
มืดเลย นู่นแม่ตัวบนุ่งนู่นแม่
อะไรเต้ถึงนี่แล้วประทันแล้ว โอ้ยแม่ยายเปิดพระอบใส่ข้าวคั่วแล้ว อุ้ยหอม ใส่ข้าวคั่วให้หอมนี่
ไม่จะเลยไหม
ลืมฮะเอาเอาแม่ลืม
เออ
เอ๊ะ
เออ
รู้ก็เลิกนะจ๊ะ
บอฉันเสียสละ และเพลงฝนตกหรือไหม
มืดไหม
เอ้าฝนตกมาอีกแล้ว
มันจะเริ่มไหนเนี่ย ที่เอ๊ะสะไหม มันจะเริ่มไหน ตะวัน
ตอนเต็บไงใจจับ
เด้อน้ำเลยนี่ โอ้ยลืมโรย ตะกอนลืมโรยเตะมึงเองเองอยู่ครับเจ้า เอ้า
จับในข้างฮะ
อืมโรย มีตั้งเลิกดะกับประกุกเลยได้ อ๋อโดนไหนทาง ปฏิสาสาเลย
ไฮโบราณ
อืมจางละแม่ มันปรับตุกลาโอ้ยโอ้ตุกละ
เอาอันให้หมุน อันมาหมุน
ตุ kita mataตุกลาแม่kita pelang semuaก็
ដាក់មកចេញ
คนคนเมืองกองซีมเคิร์ดในรถสร้างกอง
นี่ไงเราเปิด เราเปิดปลาน้อยละ กินบัก
ปลายปลาย
กินบักคามเนาะ
อัตตานอันกระหม่อม
មកឆ្នាំមកណា
ดี นายแม่เลิกบ้านบ้าน
เอายกเทเลย น่า แจ๋วเลยบานนี้ ได้เต็มกะละมังเลย
ไม่ทั้งนู้น
โอ้ย
น้อยเลิกเตยน้อยแม่จัง
ป้าน้อยเฮ็ดเองเด้อ เด้อทุกคนโอ้นัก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 
โอ้
นัก เดี๋ยวเนี่ยใส่ข้างบนนี่แหละ แจ๋ว
แจ๋วเยี่ยมเออไหม
แม่เราเฮ็ดภารกิจต่อหลังจากที่ยกมาให้
มันจะเพนกีตา
เราแล้ว
อุ่นบ้านไรซอกีตากียมโลละกีตา
โอ้กิโลแทนนก็เอา
แม่
แม่ใส่ยัง
ใส่ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่วเลยเด้อพี่น้อง
ปลาหน่อยเด้อพี่น้อง
สมปลาน้อยได้
นอ
เลิกเปิดเนตรแล้วเปิดพระอบใส่โอ้
น้องคน
คนก่อนนะ
ลูกสาวเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดแม่เฮ็ดให้กิน
เอาไปเจ็ดเธอมาไม่ยาว
แซ่บบ่แม่กินมะขามบ่ตำให้กิน
บ่ทันเป็น
เพิ่นน่ะคนสวยมีแขวเย้ยิ้มแน่
เลยเลยเลย
เป็นไงรอรอรอหยอกไม่ใหญ่เนาะ ไม่ใหญ่ละเฮ็ดปลาน้อยพี่น้องเอ้ยใส่อีกบ่แม่ข้าวคั่ว
ใส่หนูอ้อยแม่ดำดำ
บักหอย อู้ใส่ข้าวคั่วหลายเติบเลยพี่น้อง
อ๋อไทยที่บ้านจืดแม่บ้านปะเนี่ย
กระดาษกำเตอเต็ด
บ้านมะนาง
แม่นบอก
บาดอารอบแรกเด้
อืม ถอดมันได้ก็ได้ครับ
คนก่อน
เอามาปรุงเนาะพี่น้องมันเป็นแล้วจังมาใส่ข้าวคั่วทีหลังเนาะ ตอนเฮ็ดบ่ได้ใส่ข้าวคั่วเด้อมักมักเกลือว่าไหม ตอนเฮ็ดมักเกลือไว้ อันนี้ย่ามัน เป็นปลาน้อยแล้วจังเอามาใส่ข้าวคั่วจังหอมเนาะโอ้ กินสมนี่สุดยอดเท่านี้
สมน้ำตาล
อืม
จะเอาเลย
อืมใส่เบิดเลยเพิ่นว่า
จะเอาเลย หนีไปเลย
เบิดแล้วใส่ข้าวคั่วอันนี้ข้าวคั่วตำเองเนาะบ่ได้ทายเบิ่งเนาะเมื่อกี้ตำเอง แซ่บกันเลยทีเดียวพุ่น
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ ใส่แซ่บบ่แม่
อืมแซ่บ
เจ็บจ้า
แซ่บบ่ดูเบิ่งแต่ปากดู
แซ่บจ้า
ปลาแดกแม่ยายเงา
ปลาน้อยบ่แม่นปลา
เออปลา
ปลา
แดง
น้อยแม่ยายเงา
น้อย ผสมน้อยเนาะ
เออมันโตน้อย
ส่วน
ก็เทียซอตุยกี่ขัดจริง
แต่สูนบาน
ซอตุยบ้านนะกี่ขัดจริง นี่อันเราเด็ดยมกรอยได้นี่เราเนี่ย
นี่ไงเรากำลังตรวจตาความเรียบร้อย ใส่ข้าวคั่วแล้วเด้อพี่น้องหน้าตากะสิ ประมาณนี้ อืมมาว่าใส่ โอ้ โอ้ มาแล้วพี่น้อง จะหน่อยสิบรรจุใน หีบห่อ ผ้ากลับลงไหคือเก่าเด้อ ปิ้ว ไหปลาร้า จะหน่อยไม่ใหญ่เราสิเอาลงเนาะเดี๋ยวรัดจังสิไปซอย ตับ เดี๋ยวหาวิธีเอาลงก่อน <laughs> ไว้ทั้งทึ่งละแม่เนี่ยโอ้ยังแข็งแรง อืม มันสิเบิดง่ายบ่แม่เห็ด คนสวยเอาขึ้นเขาให้คือเก่าเลยเด้อหลังจากเอามาปรุง ใส่ ข้าวคั่ว <laughs> ใส่ข้าวคั่วเรียบร้อยแล้วแม่ใหญ่เอาขึ้นกับเขาไหทองคำ ไหแสนแสบเนาะ ไหของแม่ใหญ่
บ่พอ
สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเค กำลังเอาลงไหเนาะเดี๋ยวรัดจังสีไปตักให้แม่ใหญ่ก่อนเนาะบ่มีไผ อ่าถือกล่องให้เนาะ <laughs> เดี๋ยวรัดจังสีวางมือถือเดี๋ยวรัดจังสีไปซอยแม่ตัก เข้าให้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เข้าให้สิเบิดแล้วพี่น้อง อืม เถิน ของแท้แซ่บแท้คือของแม่ เฮา ภารกิจนี้ก็กำลังสิเรียบร้อยเนาะหลังจากที่ใส่ข้าวคั่วเรียบร้อยแล้วแม่ก็ทำการหมักต่อเนาะตอนนี้แม่ว่ายังกินได้แหละแต่ยังบ่ทันได้แซ่บ แต่มันเข้าติดล้างง่ายไหมไปจักมือไหม
บนละมัน จังไหน
โอ้ยังแข็งแรงเว้ยพูดนะ แข็งแรงเด้อพูน <laughs> อีกประมาณสิบมื้อเด้อพี่น้องเด้อจังสีกินได้เนาะหลังจากที่ ใส่ข้าวคั่วเนาะตอนนี้มันเป็นปลาน้อยแล้วล่ะแต่ว่า รอ รออีกสิบมื้อสิได้เป็นของแซ่บแท้เนาะครบสมบูรณ์เนาะ คลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็อำลาพี่น้องไปด้วยหน้าตาสวยๆของแม่ใหญ่ทับบี้เนาะแม่ของรัดจังเด้อเฮ็ดปลาน้อยไว้ให้ลูกหลานกินเนาะภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะลูกสาวเฮ็ดบ่เป็นดอกแต่ว่ามาโซ่ให้แม่ใหญ่เรา อ่าเฮ็ดให้กินเนาะ <laughs> อันนี้ก็ขอจบก่อนก็ขอบคุณหลายๆที่มาติดตามรับส้ม ช่องรัดจัง Channel เนาะ
เออมาเอาไปกินเด้อ
ขอบคุณนะพี่ใหญ่เชิญชวนมาเอาไปกินพร้อมเด้อพี่น้อง <laughs> คลิปนี้ก็ขอจบก่อนบ๊ายบายขอบคุณหลายๆค่ะแม่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายยิ้มสวย